สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะพาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารกลางวันนะคะรอคนเก่งของเรานะคะรอน้องอเล็กเนาะมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนค่ะ พี่น้อง มีหลาย ๆ คนขอมาว่าอยากให้แม่จ๋าพาเฮ็ดอาหารพาเฮ็ดกับข้าวแหน่ว่าแม่จ๋าเฮ็ดจั่งไหนนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าบ่เห็นแม่จ๋าเฮ็ดกับข้าวบ่เห็นแม่จ๋าเข้าครัวนานแล้วนะคะ อยากรู้ว่าอ่าแม่จ๋าเฮ็ดอิหยังกินจั่งไหนอิหยังนู่นนี่นั่นนะเออนั่นล่ะ แล้วมื้อนี้แม่จ๋าก็นึกอยากซุปหน่อไม้นะคะแม่จ๋าก็เลยเดี๋ยวจะพาเฮ็ดซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เขาเจ้าต้มแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าแช่มาแบบแช่ในน้ำมาแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบกระป๋องเป็นหน่อไม้กระป๋องมาเนาะแม่จ๋าก็จะเอามาเคี่ยนแบบนี้เลยนะคะ ก็ใส่ไม้จิ้มฟันแหลมๆนะคะ มาเคี่ยๆๆแบบนี้เลยให้หน่อไม้ของเราเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ แล้วก็หน่อไม้กระป๋องยี่ห้อนี้อ่อนดีดีค่ะพี่น้องนี่แม่จ๋าก็จะเคี่ยนแบบนี้นะคะเราก็ทีนี้แม่จ๋าก็จะเอาไปต้มนะคะจักสองน้ำนะคะต้มยืนน้ำทิ้งรินน้ำทิ้งจักสองน้ำนะคะแล้วก็เฮาจังจะเอาน้ำยานางมาใส่ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าวิธีการของไผกับของไผนะคะ พี่น้องแต่ว่าของแม่จ๋าอ่าเฮ็ดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟแม่จ๋าก็จะใส่น้ำเปล่าประมาณแก้วนึงนะคะ แล้วก็ต้มรินน้ำทิ้งแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาต้มใหม่อีกแล้วก็รินน้ำทิ้งอีกเทื่อนึงถ้าหน่อไม้บ่ขมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอยู่เมืองนอกนะคะแม่จ๋าบ่มีใบยานางเนาะอ่ามีอยู่ขายอยู่ร้านเอเชีย แต่ว่าค่อนข้างจะแพง ซึ่งแม่จ๋าบ่ได้ซีเรียสนะคะแม่จ๋าใส่ใบบวบฝรั่งเอามาแทนใบยานางได้คือกันนะคะ สีเขาจะเขียวเขียวชัดเจนกว่าน้ำใบยานางในกระป๋องที่เขาขายในร้านนะคะ หรือใครจะแบบว่าใส่ใบอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่น ใบผักโหม หรืออิหยังก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้ใดถนัดเลยแต่ว่าแม่จ๋าเคยใส่ใบบวบฝรั่งใบซุกินีนะคะ สีเขียวสะใจมากๆค่ะพี่น้องเฮาก็จะปั่นละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดจะกรองเอากากออกก็ได้ หรือบ่กรองเอากากออกก็ได้บ่ต้องซีเรียสเพราะว่าใบอ่าซุกินีของเฮาเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะอ่อนจะนิ่มเขาจะบ่แข็งเหมือนใบยานางนะคะนี่เฮากรองออกมาแล้วกากแทบจะบ่มีค่ะพี่น้อง และในระหว่างนี้นะคะหน่อไม้ของเฮาก็ต้มได้ที่แล้วค่ะ ต้มน้ำทิ้งสองน้ำแล้วแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วแม่จ๋าก็จะเอาน้ำยานางมากรองใส่หน่อไม้ของเฮาแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาข้าวเบือมาใส่ค่ะ แล้วก็จะเอาไปต้มอีกรอบค่ะ
อันนี้เป็นหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ใบมะกรูดเนาะพริกนี่คือเฮาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะแล้วก็เอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็เอามาย่างเลยเนาะแม่จ๋าจะย่างในหม้อ air fry นะคะ คือแบบเฮาบ่ต้องเอาไปคั่วให้ยากนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาก็จะไปแบบทั่วบ้านนะคะสำหรับพริกเนาะแม่จ๋าก็เลยบ่คั่ว
ใช้เวลาคั่วบ่โดนค่ะพริกหอมกระเทียมของเฮาก็จะออกมาได้แบบนี้เลยนะคะก็ง่ายดีเนาะเสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะมาตำข้าวเบือนะคะ หรือข้าวเบียเนาะซึ่งข้าวของเฮาก็ได้จากข้าวสารข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เอาไปแช่น้ำให้นิ่ม เสร็จแล้วเฮาก็จะเอามาตำนะคะแม่จ๋าตำใส่ผสมกับน้ำยานางหน่อยนึงเนาะแล้วก็จะเอามาเทใส่หม้อนะคะ เสร็จแล้วที่นี่แม่จ๋าก็จะเอาไปต้มนะคะต้มใส่กันกับน้ำใบยานางนี่แหละต้มจนว่าให้ข้าวเบือหรือข้าวเบียของเฮาน่ะสุกนะคะผู้ใดบ่มักข้าวเบือแบบนี้ก็สามารถใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดเฮ็ดให้น้ำของเฮา เหนียวข้นแบบนี้ก็ได้คือกันค่ะ หลังจากย่างพริกคั่วพริกเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็เอาหมูมาย่างต่อในหม้อ air fry นะคะสำหรับหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้นะคะ ตอนนี้ก็เหนียวข้นเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะพักไว้ก่อนไปเก็บผักในสวนมาไว้ถ้ากินกับซุปหน่อไม้กันค่ะสำหรับผักของเฮาในมื้อนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่จ๋าบ่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าผักหยังแต่ว่ารสชาติเขาออกจะเหมือนคล้ายๆใบหูเสือบ้านเฮานะคะ ซึ่งแม่จ๋ามักมากๆ เพราะว่ากินกับลาบก็แซ่บกินกับหยังก็แซ่บคือเขาเหมือนสมุนไพรอะพี่น้อง เสร็จแล้วต่อมาที่แม่จ๋าจะเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้นั่นก็คือเป็นสะระแหน่นะคะ อันนี้คือแบบหอมมากๆสะระแหน่คล้ายๆสะระแหน่ในเมืองไทยบ้านเฮาเลยนะคะ แฮ่งเก็บแฮ่งแตกค่ะสะระแหน่ของเฮาเนาะด้านล่างที่แม่จ๋าปลูกไว้ก็คือเขาจะเป็นน้ำนะคะรากสะระแหน่เขาจะลอดลงไปในก้นกระถางนะคะ แล้วก็ไปจุ่มอยู่ในน้ำด้านล่างนี่เฮ็ดให้สะระแหน่ของเฮางามเนาะแล้วก็คือเฮาบ่ต้องรดน้ำยากแล้วหน้าหนาวแม่จ๋าก็จะยกกระถางนี่เข้าบ้านไว้ถ้าเก็บกินในอ่าช่วงหน้าหนาวเอาไว้ในบ้านเขาก็จะงามนะคะ ต่อมาผักที่จะเอาไปกินกับซุปหน่อไม้ที่เข้ากันสุดๆนั่นก็คือผักแพรวค่ะพี่น้อง อันนี้จำได้บ่ที่แม่จ๋าเพิ่งย้ายลงมาปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็คิดว่าจะเตรียมตัวย้ายเขาลงไปอ่าคือยกเข้าบ้านไว้หนีหนาวนั่นแหละประมาณนั้นนะคะสำหรับผักแพรวของเราเนาะเพราะว่าแม่จ๋าย้านว่าอ่าปีหน้าเราจะไปหาซื้อมาปลูกบ่ได้ถ้าเกิดว่าผักแพรวเราตายอะเนาะเดี๋ยวจะบ่มีผักแพรวกินนะคะ ต้องพยายามดูแลทะนุถนอมให้ถึงที่สุดค่ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งที่แม่จ๋าจะเอาไปกินกับซุปหน่อไม้นั่นก็คือเป็นพลูคาวนะคะ หรือคาวตองเนาะซึ่งอ่ากินกับซุปหน่อไม้คือเป็นหยังที่เข้ากันมากๆค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็ลองหลายอย่างแล้วนะคะแม่จ๋ารู้สึกว่าเขาคาวนะคะ แต่ว่าพอเอามากินกับซุปหน่อไม้แม่จ๋ารู้สึกว่าเขาลงโตบ่มีกลิ่นคาวเลยสำหรับพลูคาวหรือคาวตองนะคะ นี่ยอดเขาออกมาแบบนี้คือบางคนบอกว่าถ้าเขาได้แบบเกิดแล้วเขาจะระบาดไปทั่วสวนพยายามป้องกันเขาไว้นะคะ แม่จ๋าก็พยายามดึงออกเนาะต่อไปคือเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปเก็บในส่วนของผักแป้นนะคะ หรือกุ้ยช่ายเนาะแถวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รอก่อนเพราะว่าแดดบ่ทันถึงค่ะแม่จ๋าย้านโตทากเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บทีหลังนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะเก็บอันนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องคือแบบว่าสี่ห้ามื้อก็ได้เก็บเทื่อนึงนะคะ เทื่อละห้าหกลูกก็พอดีเลยพอดีกินค่ะพี่น้องนี่ คือแบบเขาก็ตั้งแต่มื้อเราซื้อมาเนาะเขาก็ออกลูกให้เราได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆแบบนี้เลย เป็นกระถางเดียวกระถางนี่ สี่จุดห้า ยูโรบ่นะคะก็พอซื้อมาปลูกอยู่เดี๋ยวปีหน้าจะซื้อมาอีกสักต้นนะคะสำหรับสตรอเบอรี่เนาะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาคะน้าใบหยิกอีกจัก สองสามก้านไปกินกับซุปหน่อไม้เนาะเราก็จะบ่เก็บหลายนะคะ เก็บอย่างละนิดละน้อยนี่แหละก็ได้หลายเองค่ะพี่น้องผักในสวนของเราเนาะปลูกไว้พอได้กินค่ะบ่ต้องได้ไปซื้อเขานะคะ แต่ว่าผู้ใดมักซื้อก็ไปซื้อก็ได้นะคะ เพราะว่าในร้านไทยร้านเอเชียเขาเจ้าก็มีผักไทยมีหยังขายเยอะแยะค่ะสำหรับผู้ใดที่ซีเรียสเนาะแต่แม่จ๋าบ่ซีเรียสค่ะมีอันไหนก็กินอันนั้นนะคะ แล้วก็กินสิ่งที่เราปลูกเองก็คือสบายใจดีปลอดสารพิษค่ะ ได้ผักทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านไปเฮ็ดซุปหน่อไม้กันต่อค่ะพี่น้องสำหรับซุปหน่อไม้ของแม่จ๋าก็บ่ได้มีหยังยากค่ะก็ใส่อิหยังก็ได้ตามที่เรามักตามที่เราอยากกินอยากใส่นั่นแหละ แล้วก็ใส่ตามที่เรามีนะคะก็หลักการของไผก็ของไผคือจั่งที่แม่จ๋าบอกแหละนะคะสำหรับอันนี้แม่จ๋าก็จะใส่พริกขั่วใส่หอม ใส่อ่ากระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมอิหยังประมาณนี้แหละผู้ใดบ่มักอ่าก็บ่ใส่ก็ได้นะคะก็แล้วแต่ความมักของไผก็ของไผนะคะแล้วสำหรับเคล็ดลับการเฮ็ดซุปหน่อไม้ของแม่จ๋าอีกอย่างหนึ่งคือว่าแม่จ๋าชอบที่จะตำพริกกระเทียมหอมเนี่ยให้เขาแค่หยาบๆนะคะแม่จ๋าจะบ่มักให้ละเอียดเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดซุปหน่อไม้ออกมาแล้วน่ะเขาจะมีสีสันน่ากินเพราะว่าเห็นเม็ดพริกสีเขียวสีอ่าแดงแล้วก็เห็นอ่าชิ้นของหอมกระเทียมอิหยังประมาณเนี่ยจะเฮ็ดให้ซุปของเราน่ากิน แต่ว่าผู้ใดอยากตำละเอียดก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือความความมักของแม่จ๋าจะประมาณนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งคือที่บ่ตำละตำพริกให้ละเอียดก็คือว่าถ้าเกิดซุปหน่อไม้ของเราเผ็ดหรือบ่เผ็ดเราก็สามารถกินอ่าตอนพริกที่ตำบ่แหลกอะได้นะคะ
บ่
ถ้าเผ็ดก็คือแบบมันเอาออกบ่ได้เนาะนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าคือมันเผ็ดบ่ถึงเราก็สามารถกินเม็ดพริกได้เลยที่เราตำหยาบๆไว้น่ะก็จะเพิ่มความเผ็ดให้เราประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะปรุงรสชาติไปพร้อมเลยนะคะชูรสน้ำปลาอิหยังก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้ใดมักรสชาติแบบไหนก็เติมไปค่ะพี่น้องแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องเป็นปลาร้านัวๆแหละนะคะ แต่ว่าผู้ใดบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่นะคะ ในส่วนตัวของแม่จ๋าเองแม่จ๋าก็บ่ได้กินน้ำปลาร้าเนาะอ่าแม่จ๋าเฮ็ดน้ำปลาร้ากินเองน่ะคือปลาร้าเจนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะใส่น้ำปลาร้าเจลงไปพร้อมนะคะสำหรับผักหอมที่จะเอามาใส่ก็คล้ายๆประมาณเฮาใส่เครื่องลาบแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าก็มีเครื่องบ่ครบเนาะถ้าจริงๆแล้วสิ่งที่แม่จ๋าใส่ก็คือจะมีผักชีฝรั่งผักชีจีนต้นหอมอิหยังประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เฮามีบ่ครบเฮามีแค่ไหนก็กินแค่นั้นค่ะบ่ซีเรียสเนาะก็แซ่บคือเก่าเสร็จแล้วเฮาก็จะตำเหยาะๆโคเลโคเลนะคะให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีก็ประมาณนี้แหละนะคะนี่เห็นบ่ซุปหน่อไม้ของเฮาเหนียวๆข้นๆแบบนี้หอมๆค่ะพี่น้องเป็นตากินกับข้าวเหนียวคือหยังนี่เสร็จแล้วแม่จ๋าจะเพิ่มความนัวนะคะด้วยการใส่น้ำปลาร้าเจที่แม่จ๋าต้มไว้เนาะนี่แหละก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะซุปหน่อไม้ง่ายๆของแม่จ๋าในมื้อนี้นะคะ เห็นซุปหน่อไม้แบบนี้แล้วก็คิดถึงอีพ่ออีแม่อยู่บ้านค่ะพี่น้องเพิ่นมักกินมักกินเด้ซุปหน่อไม้นี่แต่ว่ากินแล้วก็ผิดโรคของเพิ่นนะคะพอเนาะแต่ว่าคือแม่จ๋านี่ก็มักแฮงซุปหน่อไม้นี่เฮ็ดแบบทีละหม้อใหญ่ๆเลยเวลาได้เฮ็ดซุปหน่อไม้แล้วก็เก็บผักข้างรั้วมากินกับนั่นก็คือแบบว่ามีผักเกษตรมีผักใส่แล้วก็ที่จะเข้ากันดีมากๆก็คือเป็นผักผักอิหยังอะหว่านไฟเออแซ่บหลายพี่น้องแล้วก็มีดอกผักขิกยอดผักขิกอิหยังมากินกับนี่โอ้ยสุดยอดเจริญอาหารมากๆซุปหน่อไม้เสร็จหมูย่างของเราก็เสร็จพอดีค่ะเหลืองหอมนะคะเป็นตาแซ่บมากๆค่ะพี่น้องหิวข้าวเลยนะคะเพราะว่าแม่จ๋าก็บ่ได้กินข้าวเช้ารอกินเที่ยงพร้อมน้องอเล็กทีเดียวนะคะสำหรับผักนะคะแม่จ๋าก็ล้างใส่จานเรียบร้อยซุปหน่อไม้ก็ใส่จานไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะหั่นหมูเอาใส่จานไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็จะอุ่นตอนนี้ก็คืออุ่นข้าวเหนียวกับอุ่นข้าวเจ้าไว้เรียบร้อยนะคะกลับจากโรงเรียนไปรับน้องอเล็กกลับมาเราก็จะได้กินพอดีนะคะ และตอนนี้แม่จ๋าก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ มารับคนเก่งของเราวันนี้เล่นอยู่ในสนามค่ะ
อย่าวิ่ง เดินดีๆ เดี๋ยวมามาเปิดให้
Uh, I mean, for six years, then I can open this, you know.
อือฮึ รถจอดอยู่ตรงนู้น อ่ะฮะ อย่าเพิ่งข้ามนะลูกรอก่อน โอเคไหม today ร้อนอย่างแรงเลยวันเนี้ย เนาะ
Mm-hmm.
ดีนะมาใส่เสื้อแขนยาวมาไม่งั้นเปียกอีกวันเนี้ย โอเค ผู้ชมเลยลูก
สวัสดีครับ เยี่ยม
หิวไหม
อือฮึ
หิวมากเลย อันนี้เป็นแซลมอนย่างนะคะนี่ แม่จ๋าหัวย่างหมูเพิ่นบ่ค่อยมัก ก็เลยย่างแซลมอนไว้สองชิ้น ปรากฏว่าเพิ่นขอแซลมอนทั้งสองชิ้นนะคะ ไม่แบ่งให้ป้าป๋า <laughs> เขาบอกเขาจะกิน แล้วนี่คือแบบว่าอีหยังที่แบบง่ายมากๆแม่จ๋านึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะแช่ฟรีซไว้ ข้าวสวยคือกันนะคะ ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้เวลาเราอยากกินเราก็มาอุ่น เมื่อกี้แม่จ๋าก็อุ่นใส่ไมโครเวฟสองนาทีทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ไปหับน้องอเล็กนะคะ กลับมาข้าวเราก็สุกพอดี นี่เห็นบ่ อุ่นข้าวเหนียวนิ่มๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่ โอเค ไปละ กินให้อร่อย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
กินเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวมาม่าจะพาเข้าสวนอีกวันนี้ วันนี้แดดดี เดี๋ยวเข้าสวนกันค่ะ ไปละค่ะแม่จ๋ากะขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวจากไหนค่อยว่ากันค่ะ กะขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ